ค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูแอนมีสื่อประกอบการสอนพัฒนาการเอเชียใต้ วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ภูมิภาคเอเชียใต้เป็นที่รู้จักกันในอดีตว่าเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของโลก และมีอิทธิพลต่อภูมิภาคอื่นของเอเชีย ภูมิภาคนี้มีประชากรหนาแน่นมากที่สุดในโลก และเคยอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดินิยมตะวันตก ภายหลังได้รับเอกราช ภูมิภาคนี้ได้แบ่งออกเป็นหลายประเทศ แต่ละประเทศต่างมีพัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจและสังคมที่แตกต่างกัน เอเชียใต้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ประเทศอินเดีย ประเทศปากีสถาน ประเทศอัฟกานิสถาน ประเทศศรีลังกา แล้วก็มีหมู่เกาะประเทศมันดิฟนะคะ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเอเชียใต้มีความแตกต่างกัน คือมีทั้งเขตเทือกเขาทางตอนเหนือที่มีภูมิอากาศหนาวเย็น เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำสินธุ แม่น้ำคงคา แม่น้ำพรหมบุตร และแม่น้ำสาขาของแม่น้ำดังกล่าวที่มีความอุดมสมบูรณ์ และเขตที่ราบสูงทางตอนกลางของภูมิภาคที่แห้งแล้งและร้อนจัด ส่งผลให้แต่ละเขตมีความแตกต่างกันทั้งด้านทรัพยากรธรรมชาติ การประกอบอาชีพ และการหล่อหลอมอารยธรรม ลักษณะภูมิอากาศ ภูมิอากาศในเขตเอเชียใต้โดยรวมมีความแห้งแล้ง เพราะฝนตกน้อยและร้อนมาก ประชากรส่วนใหญ่จึงต้องอาศัยน้ำจากแม่น้ำต่างๆ เป็นหลักในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ส่วนพื้นที่ทางตอนใต้ ซึ่งอยู่ในเขตมหาสมุทรอินเดีย ก็อาศัยลมมรสุมที่นำความชื้นมาช่วยในการเพาะปลูกและบรรเทาความแห้งแล้ง วันนี้นะคะครูแอนขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ